กว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ธรรมชาติได้ก่อกำเนิดของขวัญอันล้ำค่าแก่มวลมนุษย์บนเทือกเขาหิมาลัย หิมาลัย เทือกเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
แหล่งกำเนิดของผลึกสีชมพู ซึ่งหลอมรวมกันตามกระบวนการทางธรรมชาติ อย่างต่อเนื่องยาวนานจนกลายมาเป็น เกลือแห่งชีวิต เกลือหิมาลายัน
เกลือหิมาลายัน สะอาดบริสุทธิ์ประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายถึง แปดสิบสี่ ชนิด ต่างจากเกลือทั่วไป ซึ่งผ่านกรรมวิธีในการผลิตที่ทำให้สูญเสียคุณค่าและมักมีสิ่งเจือปน เกลือหิมาลายันจึงเป็นที่สุดของเกลืออันทรงคุณค่า เปี่ยมด้วยพลังที่สะสมไว้มากมาย และพร้อมที่จะปล่อยออกมาเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ
เชิญพิสูจน์เกลือเอกาหิมาลายันด้วยตัวท่านเอง ที่ถ้ำเกลือเอกาหิมาลายัน พาราไดซ์พาร์คชั้นจี เอกะ หนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โทร ศูนย์ แปด สอง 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 สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เกลือเอกะหิมาลายัน เอกะ